Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่ กำหนดโลก เป็นดิกเบรก 100 ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก Auto Weekend Mazda
ครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่แล้วอยากให้แนะนำรถคลาสสิกที่เราโปรดสัก3คันให้ได้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
วันนี้ก็เป็นธีมรถอังกฤษแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็อย่างคันที่เก่าที่สุดจะชื่อ Jaguar XK 140 NP ปี 1956 นะครับก็คันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าในยุค
ค่ะ ค่ะ
1950อะครับ
ค่ะ
ในฐานะผู้ผลิตค่ายรถยนต์นะครับ
ค่ะ
การที่เราจะพิสูจน์ว่ารถของเราเนี่ยมันสมรรถนะโอเคเหมือนคล้ายๆเป็นกึ่งกึ่งโฆษณาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็จะเอารถของเราเนี่ยไปร่วมการแข่งขันเขาเรียกว่าเลอมัง 24 ชั่วโมง
อ๋อเคยได้ยินค่ะ
ครับผมก็คือ Jaguar XK 140เนี่ยครับตระกูล XK เนี่ยก็เป็นแชมป์ในรายการตั้งแต่ปี 1951 ถึง 1953 นะครับก็คือว่าเป็นรถที่วิ่งเร็วมาก
โอ้ ค่ะ
ถ้าเทียบกับสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ
XK 140เนี่ยคือเขาทำความเร็วก็คือตามความเร็วของชื่อรุ่น
ค่ะ
140 ไมล์ต่อชั่วโมง
วอส อือหือ
ก็คือประมาณสัก 230 ครับในยุคนั้นก็ถือว่าเร็วมาก
ค่ะ
ส่วนคันนี้ก็จะเป็นปี 1959 นะครับเป็นรถ
อืม
MG ถ้าเกิดว่าเราเคยดูหนังเรื่อง Ford v Ferrari
ค่ะ
นะครับก็ มันจะเป็นรถที่เคนไมล์เขาเคยขับในสนามเลอมังเหมือนกัน แต่ว่าเขาขับในปี
ค่ะ
1955
ค่ะ
ครับผมก็เลยเป็นเหมือนกับว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นรถเล็ก นะครับที่สามารถทำความเร็วได้ประมาณหนึ่งในยุคนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีความเขาเรียกว่าคล่องตัวกับการดูแลรักษาง่ายทำให้เหมือนกับว่า สามารถ จบการแข่งขันแล้วก็ได้รางวัล
ค่ะและอีกหนึ่งคันสุดท้าย
คันนี้ก็จะเป็น
ที่เป็นคันโปรด
MG เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยรถ MG เนี่ยครับเขาจะถนัดรถเปิดประทุน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะได้ชื่อว่าเป็น MG น่าจะรุ่นเดียวนะครับที่ ได้รับความช่วยเหลือจากฟินิฟาริน่านะครับเขาเรียกเป็นค่ายออกแบบรถยนต์
ค่ะ ค่ะ
ที่แบบข้ามชาติมา
อื
อันนี้อังกฤษไปขอความช่วยเหลือ
ม ค่ะ
ฟินิฟาริน่ามาช่วยออกแบบให้หน่อย
อ่า
นะครับเดิมทีรุ่นนี้ออกมา เป็นเปิดประทุนก่อน
อ๋อ
นะครับแล้วก็ฟินีฟาริน่าช่วยดีไซน์เรื่องเกี่ยวกับหลังคา
ค่ะมีประวัติที่น่าสนใจทีเดียวแล้วก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันโปรดของเราที่อยู่ที่นี่
ใช่ ครับ ใช่ครับก็เป็นเหมือนกับว่าวันนี้เอาดูแต่รถอังกฤษก่อนครับผม
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะทีนี้พอเรา
ครับคร่าวๆประมาณนี้
ชื่นชอบหรือว่าสะสมเก็บพวกรถคลาสสิกหรือว่ารถโบราณแสดงว่าเราจะต้องมีการ maintenance เขาด้วยเรามีวิธีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆผมว่ารถก็เหมือนกับอุปกรณ์ทั่วไปอะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราใช้เขาบ่อยๆ
ค่ะ
ก็จะ ไม่เสียเลย เหมือนกับว่ารถเราปัจจุบันเนี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
พอเราใช้เขาทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่ายางก็หมุนเวียนน้ำมันเครื่องอะไรก็ทุกระบบก็
อืม ค่ะ ก็ยังคงใช้งานได้ปกติ
หมุนเวียนแต่ว่าคือพอรถมีอายุเนี่ยพอเราจอดใช่ไหมครับยางก็มีปัญหา
ค่ะ
ใช่ไหมครับน้ำมันเครื่องก็ไม่ได้หมุนเวียนเบรกติดอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ เหมือนมนุษย์เนาะแบบถ้านอนเฉยๆไม่ได้ออกกำลังกายเลยก็จะเสื่อมไป
วิธีการใช่ใช่ เออ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าวิธีการที่เราดูแลเขาดีที่สุดครับ
ค่ะ
เราก็คือขับ
ค่ะถ้าคุณผู้ชมทางบ้านรับชมอยู่แล้วเกิดแรงบันดาลใจรู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาสู่วงการรถคลาสสิกรถโบราณอยากที่จะเก็บสะสมอยากที่จะมีไปครอบครองบ้างเขาควรที่จะต้องเริ่มต้นยังไงคะ
ครับ ผมว่าเริ่มต้นอย่างที่เราชอบก่อน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไม่อยากให้เหมือนกับว่าต้องหรูต้องแพงต้อง อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันเริ่มจากว่าอาจจะเป็นรถที่เราเคยนั่งตอนเด็กๆนะครับอาจจะเป็นรถที่คุณพ่อเราเคยใช้
ค่ะ รถที่มีความทรงจำ
ใช่รถที่มีความผูกพันอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเหมือนกับว่าผมก็
ค่ะ
จะมี เหมือนกับว่าอะวันนี้เราเอาอังกฤษมาใช่ไหมครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเราไม่มีรถที่มันไม่สวยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออรถกระบะเก่าๆผมก็มี นะครับแต่ว่าคันนั้นคือเหมือนกับว่าตอนนั้นคือ
อืม
ชอบรถ Mazda Familia มันน่ารักดีแต่ตอนนั้นลูกชายสองคนตัวเล็กๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Familia รถ Mazda Familia มันเป็น เขาเรียกว่าเบาะโซฟา
ค่ะ
เราก็นั่งกัน3คนขับไปส่งลูกไปโรงเรียนตอนอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ซึ่ง Mazda Familia ผมว่าปัจจุบันน่าจะแบบ30,000มั้ง
อืมค่ะ
3-4 หมื่นแต่ว่ามันมีความทรงจำที่ดี
ค่ะ
ก็อยากจะให้เริ่มจากความหนึ่งก็คือเราต้อง ไม่ลำบากตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับสอง ผมว่าชอบน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็เราได้เพื่อนฝูงจากการที่เรา
มันจะค่อยๆมาเองทีละ
ใช่ใช่ใช่
step ทีละ step นะคะสิ่งที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเราตรงนี้คืออะไรคะเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึง
ใช่ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็ได้รับเกียรติครับ อันนี้จะเป็นของคัน MGA เลอมังปี 1959 อันนี้ก็เป็น
เป็นถ้วย
ได้รับรางวัลชนะเลิศที่1ครับจากงานประกวดของสมาคมรถโบราณ
อ่าเป็นแชมป์มาแล้วนะคะคันนี้โอ
ครับผม เป็นแชมป์มาแล้วเป็นแชมป์มาแล้ว อันนี้ปี
้
2019 ครับ
2019
ใช่นานแล้วครับนานแล้ว
6 ปีที่แล้วเองนะคะก็เป็นแชมป์มานะคะ
ครับผมอันนี้ใช่เป็นแชมป์มา
แล้วก็อีกหนึ่งรางวัล็
อันนี้ก็เป นงานที่คุณมดเป็นพิธีกร
<laughs> ได้ค่ะ
นะครับผมอันนี้ ก็เป็นของ
Bangkok Hot Rod
เป็นแชมป์เหมือนกันแต่ว่าเป็นของคันจากัว
ค่ะ อ๋อ
XK140
ซึ่งจริงๆงานนั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ custom
custom แต่ว่าคืองานนั้นน่ะเขาจะมีแบ่งเป็น หลาย category
Transition ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้เราได้เป็น
ค่ะ อันนี้ที่ได้มาคือ
ชนะเลิศเกี่ยวกับการบูรณะยอดเยี่ยม
อ่า
Best Restoration ครับ
ค่ะทีนี้มีเรื่องราวของเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่เสื้อที่คุณบอมใส่อยู่เด็กอันนี้คืออะไรเอ่ยเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อครับผม อ๋อก็คือว่าเริ่มต้นจากเด็กเราทำแว่นตากันแดดครับ
ค่ะ
ครับเป็นแบรนด์ที่ผมทำกับเพื่อนผมคุณโจอี้บอยครับแล้วก็คุณต่อ
อืม ค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็ นั่นแหละครับก็เป็นแว่นตากันแดด
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็เที่ยว นะครับเราก็ใส่แว่นตากันแดดแล้วเราก็เลยมี อุปกรณ์เพื่อดูแลตัวเราในการนั่งนึ่งอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแตกลายมาเป็นเด็ก
ค่ะ
outdoor ก็คือมีพวกอุปกรณ์แคมปิ้ง
อื
อะไรพวกเนี้ยครับ
สายแคมปิ้งมีให้เลือกหลายรูปแบบเลยเป็นเก้าอี้พับโต๊ะพับแว่นตาอุปกรณ์ต่างๆมีหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ เป็นโต๊ะพับเป็นแว่นตากันแดดใช่ ครับผม
โอ้โหน่าสนใจมากเข้าไปชมได้นะคะก็จะมีเป็นเว็บไซต์
ครับ ใช่ครับก็จะเป็น
ให้เข้าไปเยี่ยมชม
Facebook ครับ
ค่ะ
Deck Thailand Fan Page
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็น Deck Outdoor ครับผม
เด็ก outdoor search ใน Google ก็น่าจะขึ้นนะคะสายแคมปิ้งน่าจะชอบเพราะว่า
ครับ ครับ
มีสไตล์แล้วก็มีดีไซน์ที่สวยงามมากๆทีเดียว
อ๋อครับก็เน้นนั่งสบายครับ
โอ้โหวันนี้ก็ได้เรื่องราวสนุกๆเยอะมากได้เรียนรู้ได้รู้เรื่องของรถคลาสสิกรวมไปถึงอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆด้วยวันนี้ขอบคุณคุณพัมมากๆเลยนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณมดครับยินดีมากครับเป็นเกียรติมากครับ
ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ และในช่วงวันหยุดยาวอย่างวันสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนี้นะคะมดขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขเดินทางไปไหนกันโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะถ้าต้องเดินทางไกลอย่าลืมเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแฟนเพจ C-Max Car และ Off-Road Trophy กันด้วยกลับมาเจอมดกันได้ใหม่ในวันหยุดหน้านะคะในรายการ Auto Jam Holiday วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ไทยคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาใหม่และนะน้องสงกรานต์เมืองร้องทำนองเพลงโทนโจนกาจงจงโจน
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมัน